Ultimate. Shut down. Bloodbath. An ally has been defeated. Legendary. You have defeated. You have. An enemy has been defeated. Shut down.
โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนเล่น hayate เนาะ แล้วก็มาลองดาบสายฟ้าใหม่ด้วยนะครับ patch ใหม่ได้ได้ buff มา ผมว่าไม่เชิง buff หรอกนะ ผมว่ามันแค่เปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เนาะครับ ประมาณนั้น โอเค มาดูกันในเกมนะครับ ตอนนี้เรามาเจอกับคาเฟนี่นะครับ เรียนยืนกับคาเฟนี่ เวลาเจอคาเฟนี่นะครับสำหรับ hayate นะ เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ เนื่องจากเขาเป็น ดี พี เอส ค่อนข้างแบบตีค่อนข้างรัวนะ เราตีไม่ค่อยรัวเท่าเขาเนาะ เราจะเน้นเป็นการใช้ skill หนึ่งต่อนะครับ ต่อนิดๆหน่อยๆให้เขาเจ็บ หรือเราก็ไม่กล้าดักพุ่มนะครับ ดักพุ่ม ตอนนี้ตีก็ไม่โอเคไม่เป็นไรเขาได้นะครับ ตีเขาไปเถอะแท้ง ที่จริงเราต้องตีคาเฟนี่นะ ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคทีมเราเป็น ไอ ดี Farm นะ ก็เตียเซียนกลางนะ แล้วก็ลิกเตอร์ roam นะครับฟอร์เรน off นะ ฝั่งเขามีปลาไหลนะ offlane ก็เลนเลนกลางเขาเป็นซาต้านะ ตัวโกงโกง ตัวขี้โกง roam เขาเป็นอารัมนะครับ โอเค โอเค เข้าพลาดนะ เราก็เข้าไปเลย สวย พยายามยิง skill หนึ่งให้โดนนะครับ แล้วก็พยายามเก็บ stack ด้วยนะ ป่าเขาก็เป็นดิกต้าดิต้าโอเค ตอนนั้นเพื่อนเราเข้าไปนะ ลึกแล้วค่อนข้างลึกนะครับ แล้วก็รีบเคลียร์ creep เพื่อให้เขาได้ เพื่อให้ อันนี้เขาไม่ได้ตังค์เนาะ คาเฟนี่ ให้เขาพะวงกับ creep เนาะ ว่าเขาจะไปเอา creep หรือว่าจะช่วยเพื่อน โอเค โอเคนะเราพยายาม ยืนระยะให้ดีนะครับ แล้วก็พยายามตีให้ได้ stack ด้วยนะครับ ตีธรรมดาหกครั้งก็จะได้ stack นะ เป็นมังกรที่ติดอยู่กับตัวศัตรูนะครับ เห็นปะพอพอเปลี่ยนอีกทีนึงแต่ตอนนี้เราฆ่าก่อนแล้วกัน เคเรา skill เลยเคตายนะครับ ตอนนี้ก็สองศูนย์ละ เล่นง่ายๆนะ hayate มี step นิดหน่อยก็แบกได้แล้ว แต่ว่า ตอนนี้เรา มาโฟกัสที่ อันนี้นะครับ เออ เขาเรียกว่าอะไรอะไอ item เออมาโฟกัสที่ item นะครับ ดาบสายฟ้า ค่อนข้างโกงเลยนะ ไม่โกงหรอกมันก็เหมาะกับหลายตัวเลยคือกันนะครับ เพราะว่า มันทำให้เป็นตัวที่พวกตี ดี พี เอส มากขึ้นนะครับ แล้วก็ มีอัตราคีด้วยนะ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วก็ตีเร็ว สี่สิบ ก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสายฟ้าด้วยนะ แล้วก็มี cooldown ศูนย์จุดสาม วิมั้ง โอเค อันนี้ผมกดพลาดนะ ไม่เป็นไร เคได้นะ เคได้อีกตัว โอเค ถือว่าสวยนะครับ ถ้าเราทำสวย ดาบสายฟ้านี่สามารถตี ติดคีเป็นคีเวทด้วยนะ ค่อนข้างดีเลย โอเค เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตีคีเวท เดี๋ยวได้ดู เดี๋ยวได้ดู โอเค ตอนนี้ป้อมก็ปรับมาใหม่นะครับ เท่า เท่ากับเดนดาร์คสเลเยอร์เนาะ ห้านาทีนี้ค่อนข้างถึกขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ค่อยได้อ่าน patch เลย โอเค เราก็มาเคลียร์ wave ช่วยเพื่อนนิดนึง ที่จริงไม่ต้องมาก็ได้นะ แต่ว่าเราอยู่เลนบนก็ไม่มีอะไรทำ แล้วก็พยายามหา เหลี่ยม ตอดศัตรูได้นะ skill ให้โดน ตอดเลือดศัตรูทำให้เขาเข้า fight ได้ยากขึ้นเนาะ โอเคครับ โอเค skill หนึ่งก็เป็นการปาดาวกระจายเนาะ เมื่อ แล้วก็ เมื่อ เมื่อเรา มีความเร็วในการโจมตีครบร้อย ห้าสิบนี่เราจะปล่อยได้ถึงเก้าดอกเนาะ แต่ถ้าเกิดมาตอนแรกๆเราจะปล่อยได้แค่หกดอกนะครับ ตอนต้นเกมเลยคือความเร็วเราต่ำกว่า เท่าไหร่นะมันต้องห้าสิบ เจ็ดสิบห้าแล้วก็ แล้วก็อันนี้หรือเปล่า ร้อยห้าสิบนะ เป็นเป็นแบบหกดอกเจ็ดดอกแล้วก็มาเก้าดอกนะครับ โอเคสวยนะครับนี่ อันนี้เรา <laughs> ตีไปเลยนะ พลิกนะครับในจังหวะนี้สวยเลย เดี๋ยวโอ้เจ็บก็ ulti คาเฟนี่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ patch หลังๆมานี่ เอ่อมาแล้วก็ skill สอง hayate นะเป็นการ dash ไปทิศทางที่กำหนดนะครับ แล้วก็มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งคือ เมื่อเรายืนอยู่ใกล้ๆศัตรูมันจะมี สัญลักษณ์บอกว่ามีศัตรูอยู่ใกล้นะครับ มันจะขึ้นเป็นวงๆนะครับ โอเค พยายามรัดคลิปด้วยนะ กลับบ้านก่อนก็ได้นะ หรือยังไม่ต้องกลับก็ได้ แต่เรากลับดีกว่านะ โอเค เคลิกเตอร์ เคลิกเตอร์น่าจะฆ่าได้นะครับ แรงเหมือนกันนะเนี่ย สวย ตอนนี้คาเฟนี่ก็ค่อนข้างจนนะ คือไม่รู้ ไม่รู้จะไปทำยังไงแล้ว โอเค เราพยายาม ที่จริงผมเห็นเขารู้ ผมรู้แล้วแหละว่าเขาจะมานะครับ โอเค เราพยายาม skill ให้โดนนะ ให้โดนหลายๆ ปล่อยดาวกระจายให้โดนหลายๆที แล้วก็ ulti นะเป็นการคุณไอบิด คือ เข้าไปใน กดใช้แล้วก็มันจะเข้าไปในวงไฟหรือทางทิศทางที่กำหนดเนาะ แต่ว่าระยะมันค่อนข้างสั้นนะครับ เป็น skill แบบวงๆเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เอาเป็นว่าประมาณนั้นนะ โอเคนะผมดักซาต้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเดินไปทางไหน โอเคเขาเช็คนะ แต่ว่า เขาเดินทางนู้นลิกเตอร์เราดักอยู่เนาะ เราใส่เลย สวยนะครับ ก็หาทางออกนะ อันนี้พลาดนะครับ โดนจับ เรียบร้อย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห เพื่อนเราเข้าอย่างนี้ อุ้ย ได้อยู่นะเนี่ย เกมนำนะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ <laughs> เคลียร์ป่าเข้ามาเราเพื่อนเราเลยตายเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ ไอเทมตีเร็วสองชิ้นแล้วนะครับ ตีค่อนข้างไวแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ นี่เห็นไหม ผมได้ความเร็วที่ร้อยห้าสิบแล้ว คือผม skill หนึ่งได้ดาวกระจายถึงเก้าดอกเลยนะ ผมจะไม่ออก แต่ก่อนมันจะออกเป็นอันนี้กันนะครับ เอ่อ ทารอน แต่ว่า ดาบสายฟ้ามาใหม่นี้ ถือว่าของดีเลยนะ ตีคีเวทด้วย แล้วก็ได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มด้วยนะครับ เฮ้ยผมคิดว่า ก็ไม่ได้แย่ ถึง ถึงจะไม่มีดูดเลือดก็เถอะ แต่ hayate ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่ก็ใช้ skill จากระยะไกลนะครับ ก็หาจังหวะเข้าเอา โอเค carry เขาไปตายอีกแล้ว <laughs> โอเคครับ โอเคเราตอนนี้เราฟาร์มเลยนะโอเคข้างบน เขาอยู่เยอะนะเราก็ดันป้อมเลยคือถ้าเราไปตอนไปช่วยเพื่อนก็คงไม่ทันแล้วเอาป้อมเลยดีกว่านะ พยายาม skill ให้โดนนะครับเหมือนเดิม ตีแล้วก็ การตีปกตินี่มันจะชิ่งด้วยนะครับเป็น skill ติดตัว ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆจะโดนชิ่งด้วยนะ ได้แค่สองตัวแต่ก่อนได้หลายตัวนะเดี๋ยวนี้ชิ่งแค่ ตัวหลักอะ อีกตัวหนึ่งนะตัวที่สอง ชิงได้หนึ่งครั้งนะครับ โอเค ตอนนี้เรารวยแล้วเนาะ เดี๋ยวดูทดสอบสักหน่อย อุ้ยแรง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  อันนี้ผมไม่กล้าฟิกเข้านะ เพราะว่าผมกลัวซาต้าเขาจะ อยู่นะ แล้วก็ไม่กล้า ulti ใส่ด้วย <laughs> ไม่งั้นโดนจับแน่นอนนะ เพราะงั้นเราพยายาม skill หนึ่ง จากระยะไกลนะครับ โอเคผมว่าผมสู้ได้นะ เวลนำของนำนะครับ ได้ตีก่อนเลยครับ ulti ใส่ฟิก ก็ skill หนึ่งนะครับ โอเคตายนะ ครับไว้นี่เขาไม่ไม่ยอมหันสู้สวนเรานะ ที่จริงถ้าเจอ hayate ควรจะหันสู้สวนนะครับ ถ้าเล่นคาเฟนี่ ไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่า แต่ผมว่าถ้าหนีไปก็หนีไม่รอดอะเพราะว่าหันสวนอาจจะมีสิทธิ์ฆ่าได้มากกว่านะ ประมาณนี้นะครับ แต่เขาเลือกหนีนะก็ไม่เป็นไรนะ มันก็แล้วแต่สถานการณ์ เนี่ยเราตี true damage ด้วยนะครับ ถ้าเกิดตีครบหกครั้ง จะติดสัญลักษณ์ครับ เราจะตี true damage นะ ดูดีดูดี แรงมาก ได้ติดคีเวทด้วย เขาพลาดนะครับ เข้ามาอย่างนี้ ไล่ตีเลย โอเค เราค่อนข้างรวยนะ ผมว่าแบบนี้ hayate มาเลยนะสำหรับ ไอเทมอันเนี้ยมาที่อัพมา ที่ buff มาใหม่เนี่ย สำหรับดาบสายฟ้านะ แต่ก่อนมันจะได้พลังโจมตีนะ แล้วก็ความเร็วประมาณแค่สิบห้ามั้ง เดี๋ยวนี้เพิ่มเป็นสี่สิบเลยนะ โอเคเราตีใส่เลย โหพลาดละเรียบร้อย ตายไหมเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ผมไม่น่าไปหันหันไปตีเขาเลยเนาะ ถ้าวิ่งออกมาเรื่อยๆก็น่าจะรอด แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เราได้ฟอสเก็บแล้วนะครับ ของผมก็ประมาณนี้ แล้วต่อไปผมออกเป็นอันนี้เลยเนาะ ทรอย แต่ผม คิดว่าทรอยอ่ะ บาง บางที ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ คือผมว่าตอนนี้ ซาต้าก็ยังไม่ได้แรงนะ แต่ผมเซตไว้ก่อน บางทีผมจะออกเป็นไกอานะครับ เพราะว่าเราไม่มีดูดเลือดเนาะ ถ้าเราโดนโป๊ก skill เนี่ย เราก็ได้ฟื้นฟูเลือดนิดหน่อย แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ สำหรับไอเทมไกอาแถมได้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราได้วิ่งเร็วขึ้นจาก rune สิบเปอร์เซ็นต์ จากไอเทมอันนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ ดาบสายฟ้า แล้วก็ได้อีก อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของไอเทมนะครับ คือของอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ ไอเทมคีตีเร็วอะ เออ มันชื่ออะไรนะ ลืมแล้ว เออ นั่นแหละ นี่นะเห็นไหมเราตีติดคีเวทด้วยนะ ผมว่ามีหลายตัวเหมือนกันนะที่เหมาะสำหรับใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ราคาก็ถูกด้วย แค่พันเจ็ดเองเคเพื่อนเราเหมือนจะบวกนะ เดี๋ยวเราหาเหลี่ยมบวกนะครับ ไปตีคลิปไปก่อน เขาเพื่อนเราไปลึกนะ โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้บวกกับเพื่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กลับมาเคลียร์ wave หาตังค์นะครับ เคนี่เขาน่าจะตายนะ ผมคิดว่า โอเค โดนแข่งนะครับ เรียบร้อยตายนะอย่างนี้ เคเราตีช่วยเพื่อนนะครับ ไม่ตายหรอก ออกมานะ แล้วก็อันนี้ส่วนเลย อย่าพยายาม ถ้าเจอซาต้าแล้วเราเล่นแค่นี้ เราพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆเขานะครับ อย่ายืนระยะ จะทำให้เขา skill โดนเรานะ พยายามเข้าไปใกล้ๆตัวซาต้านะ เพราะว่าซาต้าเป็นตัวแบบระยะกลางๆนะ ไม่ไกล ไม่ใกล้ ประมาณนั้น โอเคครับ ผมออกเป็นไกอาร์แล้วกัน ผมว่านะ ผมว่าทอยมันอันนี้เกินไปนะ ออกเป็นไกอาร์นะ ได้วิ่งเร็ว รวมๆแล้วได้ rune ได้ไอเทมอีกโอ้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ทั้งไอเทมทั้ง rune นะ โอเค skill หนึ่งค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าเซตนี้ไม่ มันจะไม่ค่อยแรงเท่าทารอนนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเราจะเล่นได้ค่อนข้างดีนะ ว่าค่อนข้างพิ้วขึ้นมากกว่า ไม่ได้ว่าดีหรอก จะพิ้วขึ้นเนาะ เพราะว่าเราเคลื่อนที่ได้เร็วเนาะ แถมมีสายฟ้าที่ช็อตจากตัวหลังถึงตัว จากตัวหน้าถึงตัวหลังด้วย โอเค บอกเขาเขาอยู่กลางห้าตัวเลยนะครับ เคลียร์เราได้ dark แล้ว ก็ไม่เคลียร์เลนนะ ตอนนี้ของเราตันละ พร้อมบวกทุกตัว นี่ โหดเกิน โอเคครับ แล้วเอามังกรสักหน่อยนะ มังกรน้อย เพื่อความเร็วในการวิ่ง โอเค เดี๋ยวเราปล่อยล่างเนาะ ครับ โอเค เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละ ผมว่านะ โอเค เขาอยู่บนหนึ่งตัว สองตัวนะครับ เขาไม่ยอมกด ulti เนาะ เพราะคิดว่า damage ไม่ถึงนะครับ โอเค เราตีก่อนเลย ตีก่อน พยายามตีธรรมดานะครับ hayate เราไม่ต้องใช้แต่ skill พยายามตีธรรมดาด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราฆ่าเขาก่อนนะ หาเหลี่ยมฆ่าก่อน <laughs> ไม่กล้าคนในบิดเข้าไปนะ skill หนึ่งก็ได้นะ โอเค เพื่อนเราเข้าไปฆ่านะ ก็จบ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ hayate ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่อไปนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า